ชัยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่าน
สวัสดีจ้า อันพอดีมีเรื่องอยากสอบถามมาจากปั๊มน้ำมันแม่ทองหยิบนะจ๊ะ พอดีว่าได้แบบสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับสถานประกอบกิจการเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายนะจ๊ะเลยอยากรู้ว่ามันต้องลงข้อมูลได้หม้องใดแหน่จ้ะ
จ้า จากอันที่น้องมาสอบถามเนาะตามที่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานสำรวจให้สถานประกอบการที่มีการใช้สารเคมีอันตรายในสถานประกอบการ หรือว่ามีสารเคมีนั้นๆในสถานประกอบการ ให้ หน้าที่คือนายจ้างแจ้งการใช้สารเคมีคือสอ1สอ3เนาะตามแบบสำรวจที่เราส่งไปในแบบฟอร์มนะจ๊ะ น้องได้รับบ่มันมีแบบฟอร์มเป็น QR code บ่ล่ะ นี่เป็น QR code แบบนี้จ้ะ สำหรับคือมันจะสะดวกเนาะคือสแกน QR code นี้เข้าไปแล้วก็จะกรอก ข้อมูลในตรงนั้นเนาะหรือว่าถ้าสถานประกอบการใดที่มีการใช้สารเคมีอันตราย ยังไม่ได้รับจดหมายแต่ว่าเรามีเนาะ ก็ให้มายื่นแบบได้ที่สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน หรือว่าใกล้เขตพื้นที่ความปลอดภัย ในจังหวัดนั้นๆเนาะ ค่ะมันมี2ช่องทางในการยื่นนะคะ เขา จ้าเอาที่สะดวกค่ะของหนูอยู่ใกล้หนูก็มายื่นได้ถ้างั้นก็ยื่นทาง QR code นะ มีหยังสอบถามอีกบ่เรื่องความปลอดภัยในการทำงาน จ้ะ ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะทำถูกต้องมากเลยน่าเป็นแบบอย่างจ้าค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสสค.ชัยภูมิบอกเล่าข่าวแรงงาน ประจำสัปดาห์วันที่ 6 ถึง 10 กันยายน 2564 ดิฉันนางสาวสุมิตราทองจุฑา นักวิชาการแรงงาน
ดิฉันนางสาวศศินาบุตรวิเศษ นักวิชาการแรงงาน เป็นยังไงกันบ้างคะกับสิ่งที่น่าสนใจกันเมื่อสักครู่นี้ ขอความร่วมมือสถานประกอบกิจการที่มีการทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายเข้าไปตอบแบบสำรวจกันด้วยนะคะ
ค่ะ และก็มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์นี้กันได้เลยนะคะ สสค.ชัยภูมิเข้าร่วมโครงการสัมมนาคุณค่าจากประสบการณ์ก้าวสู่เส้นทางผู้บริหารรุ่นที่ 1 วันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางนนทลี วงเขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมโครงการผ่านระบบออนไลน์ โดยมีสาระสำคัญคือ การถ่ายทอดและบอกเล่าประสบการณ์ในการทำงานจากผู้บริหาร ไปสู่ข้าราชการทุกระดับ และการเสริมสร้างให้ข้าราชการทุกระดับมีทัศนคติที่ดี และผูกพันกับองค์กร มีแรงบันดาลใจและทำงานอย่างมีความสุข รวมทั้งมีขวัญและกำลังใจในการมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน ถัดมาวันที่ 7 กันยายน 2564 สสค.ชัยภูมิลงพื้นที่เชิงรุกเพื่อสำรวจกลุ่มเปราะบาง นางนนทลี วงเขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายนางรุ้งนิภา ขวดชัยภูมิ นักวิชาการแรงงาน นางสาวจีรวรรณ แซ่จิว นักวิชาการแรงงาน และนางอนัญญา วงบุตร เจ้าพนักงานแรงงาน ลงพื้นที่เชิงรุกเพื่อสำรวจกลุ่มเปราะบาง ประจำปี 2564 ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ณ ตำบลโพนทอง โดยกลุ่มเป้าหมายจำนวน 3 ราย ซึ่งลงตรวจสอบโดยตรงรายบุคคล ณ ที่พักอาศัยเพื่อดูความเป็นอยู่ตามสภาพจริง และได้เก็บข้อมูลตามแบบรายงานการลงพื้นที่เชิงรุก เพื่อทำการวิเคราะห์ ประเมินระดับความเปราะบาง และส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือในลำดับถัดไป
ต่อมาในวันที่ 7-8 กันยายน 2564 สสค.ชัยภูมิเข้าร่วมกิจกรรมเผยแพร่สื่อการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชนสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐ นางนนทลี วงศ์เขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานจำนวน 7 คน เข้าร่วมกิจกรรมเผยแพร่สื่อการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชนสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐ ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่รัฐ ผู้บังคับใช้กฎหมายและเจ้าหน้าที่รัฐผู้ให้บริการประชาชน ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องสิทธิมนุษยชน และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ สสค.ชัยภูมิ จะนำความรู้ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมนำไปใช้และต่อยอดในการปฏิบัติงาน พร้อมเผยแพร่ความรู้และประชาสัมพันธ์แก่หน่วยงานและประชาชนต่อไป ถัดมาเวลา 13 นาฬิกา สสค.ชัยภูมิ สังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ นางนนทลี วงศ์เขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายนางลมหวน วัฒนากลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาววราพร สอนกลาง นักวิชาการแรงงาน สังเกตการการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัทสุขพรหมมาศ จำกัด ประกอบกิจการฟาร์มสุกร ตำบลห้วยต้อน อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พบว่าหน่วยฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด
ถัดมาวันที่ 9 กันยายน 2564 สค.ชัยภูมิเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ พิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ณ ห้องประชุมราชสีห์ ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ มีวาระสำคัญคือ การพิจารณาสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ การครองชีพ แรงงาน สังคม และผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ การจ้างงาน ค่าจ้าง และรายได้ของแรงงานในจังหวัด ในที่ประชุมมีมติเห็นชอบในการขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ โดยมีวาระเห็นชอบให้มีผลวันที่ 1 มกราคม 2565 และจะดำเนินการประชุมอีกครั้งในวาระถัดไป ถัดมาวันที่ 10 กันยายน 2564 สสค.ชัยภูมิลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบกิจการกรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้เครื่องซักผ้า ณ ร้านซักอบผ้า อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ นางลมหวนวัฒนากลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางรุ้งนิภาขวดชัยภูมิ นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบกิจการ กรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้เครื่องซักผ้า ร้านซักอบผ้า มีลูกจ้างชาย1คน เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ เหตุเกิดวันที่ 8 กันยายน 2564 เวลา 21 นาฬิกา ลูกจ้างไม่ได้ปฏิบัติงานเวลาดังกล่าว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ โดยใช้ถังดับเพลิง และตัดกระแสไฟฟ้าได้ทัน มีทรัพย์สินเสียหาย ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บและอันตราย นายจ้างได้จัดให้มีถังดับเพลิง ชนิดเคลื่อนย้ายได้จำนวน 2 ถัง มีสภาพพร้อมใช้งาน ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยได้แนะนำให้นายจ้างปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดในเรื่องความปลอดภัย
ต่อมาเวลา 13:30 น.สสค.ชัยภูมิเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยภูมิ นางนนทลีวงศ์เขี้ยมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ และนางลมหวนวัฒนากลาง พร้อมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธาน ณ ห้องประชุมพญาแลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ โดยมีวาระสำคัญ คือการติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ
ทั้งนี้ สสค.ชัยภูมิ เสนอที่ประชุมเพื่อพิจารณาอนุญาต จัดพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่น ประจำปี 2564 ด้านต่างๆ จำนวน 7 ประเภทรางวัล มีผู้เข้ารับรางวัลจำนวน 118 คน ซึ่งที่ประชุมอนุญาตให้จัดงานได้ โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
กสล คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า
ชัยภูมิแม่น้ำชีไหลผ่าน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ชาวบ้านทำไร่ไถนา
ะ
ปลูกปอปลูกมันถั่วงา แต่ต้นกัญชาบ่ได้ปลูกมันเกิดเองค่ำลงก็ได้ยินเสียงเพลง เสียงอีเตงเสียงแคนตะแลน